กระสุแาแลย,อย,อย,อยโอ้กระสุนเพียพอแล้วไม่น่ารอดว่ะขึ้นรถดีไหมไม่ไหวแล้วครับออกไปมีหวังตายกันบุตแน่งั้นเดี๋ยวผมจะถ่วงเอาไว้ให้พวกพี่ขึ้นรถกันได้เลยไ,ได้ถ้าไปต้องไปด้วยกันสิมาด้วยกันแล้วก็คงงั้นแหละามาด้วยกันนะเป็นไงเป็นกันดีวะขอบคุณครับยินดีที่ได้จเจอครับ Just got fired. <coughs> Gotta shoot your right down. How nah. I สวัสดีมันมันหุ่นยนต์อีกตัวไม่ใช่เหรอนี่ยไม่เป็นไรครับเขาเป็นพวกเราผมมาเพื่อช่วยพวกคุณหัวร้อนทำไมคุณกินหัวรอด้วยเหรอเฮ้ยมันมาแล้วมันยังไม่ตายจัดการไปเลยไหมหนีไปซะหนีไปก็สู้ไปด้วยกันสิพวกแกหนีไปให้หมด แกสู้มันไม่ได้หรอกลุธรรมดากะกากจะพวกเองเอาไม่อยู่หรอกเว้ยเขาตายไปแล้วเขาหอยดีเลย่ีไปใช่หมดแล้วเราจะได้เจอกันดีหรือเปล่า I'll be back